ประชาชนชาวไทยทั้งหลายขอขอบใจท่านที่ได้แสดงน้ำใจไมตรีต่อข้าพเจ้าและพระราชินีกับลูก,ล,กลูกทุกคนทั้งได้ร่วมมือสนับสนุนในกิจทุกอย่างทำให้เกิดกำลังใจแก่เราอย่างมาก ประชาชนคนไทยมีการแสดงออกชัดเจนขึ้นว่าต้องการอะไรเมื่อแสดงออกมาเช่นนี้ก็ทำให้รู้ใจกันและสามารถช่วยกันทำช่วยกันสร้างสิ่งที่ต้องการแม้จะมีอุปสรรคหรือความยากลำบากขัดขวางอยู่ก็ทำได้ ขอเพียงให้ร่วมมือร่วมใจกันจริงๆแต่ทั้งนี้ควรจะต้องเข้าใจด้วยว่าสถานการณ์ของประเทศโดยส่วนรวมยังไม่แจ่มใสนะักข้าพเจ้าปรารถนาอย่างยิ่งที่จะให้ทุกคนเข้าใจและเล็งเห็นสถานการณ์บ้านเมือง ตามความเป็นจริง,งเวลานี้บ้านเมืองของเรากำลังต้องการการปรับปรุงและการพัฒนาที่มีประสิทธิภาพเต็มเปียมอย่างที่วด่วนเพื่อให้ได้รับประโยชน์จากทรัพยากร จากพื้นภูนมิประเทศและจากกำลังงานกำลังปัญญาสังคนไทยเราทุกคนให้มากที่สุดเท้าที่เกิมากได้จะได้นำไปสร้างเสริมคารเจริญก้าวหน้าทุกๆุกบ้านให้เพิ่มพูนมั่นคงยิ่งขึ้นโดยเร็วเพื่อการนี้ เราจะต้องวางโครงการพัฒนาอีกหลายอย่างโดยรดวลทั้งจะต้องดำเนินโครงการนั้นๆให้สำเร็จผลโดยขับกันกว่าลังเลมวงเมนียวให้ทับท้าด้วยเหตุใดๆไม่ได้เพราะจะทำให้เสียประโยชน์ที่จะพึงได้ไปเปล่าๆปล่าในยาน,นี้จะต้องถูอเป็นความเสียหาย ทางที่เราจะช่วยกันได้ก็คือการทำความคิดให้ถูกและแน่วแน่ในอันที่จะยึดถือภาพบ,บ้านเมืองเป็นที่หมายต้องเชาการคิดถึงประโยชน์เฉพาะตัวและความขัดแย้งกันในสิ่งที่นี่ใช่สาระเลูผู้ใดมีภาระหน้าที่อันใบอยู่ ก็เริ่มจะทำให้สำเ,เร็จมี้ลว่งปัจจัยโดยจนกำลังความสามารถด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความเมตตาด้วยความปรอ,องดองกันและด้วยความปรารถนาดีต่อกันที่สุดผลงานของทุกคนนั้นจะประมวลกันเข้าเป็นความสำเร็จ และความวัฒนาธาวรมของประเทศชาติได้ไม่นานวนคอยขออนุภาพจ่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธ อันเป็นที่เคารพเลืเ่อมใสขังชาวไทยจนศกกัารักษาท่านทั้งหลายให้ปราศจากภัยอันตรายและเหตุชั่วร้ายทุกสิ่งบันดาลให้ต่อละคนมีกำลังายกำลังใจกำลังปัญญาและกำลังสามาีีอันแข็งแกร่งค้อมเพียง สามารถที่จะประกอบกรณีกิจนำพาประเทศชาติให้ดำเนินต่อไปโดยสวัสดีและสามารถที่จะทำรงอิสรภาพอธิปไตยความทั้งสามเจริญร่มเย็นเป็นผาสุขของบ้านเมืองให้สถาวรอ,อยู่ตลอดไปขอทุกท่านจรงประสบกัความสุขกิริสวัสดิ พุชธะุนมงคลและสิ่งที่พึงปรารถนาตลอดปีใหม่นี้ทั่วหน้ากัน